สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำนักเตะเพชรในตมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในตำแหน่ง ปีกซ้ายสูงนะครับสรรพคุณของนักเตะที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ก็คือเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับ มีสปีดที่ดี สปีดต้นดี kicking power ได้ครับ ball control dribbling transition ถือว่าโอเคมากๆครับ balance แล้วก็ stamina ถือว่า ตำแหน่งปีกนี้ถือว่าสุดๆแน่นอนครับ นักเตะคนนั้นก็คือเลอันเคลนจากสโมสรเฟเนเบเช่ครับ โอเค เดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการอัพแล้วก็วิธีการหาเข็นด้วยนะครับว่าเราต้องไปหาที่ไหนกันบ้าง คลิปนี้ขอสัก สามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับ โอเค เราจะไปตามหาไลอันเคนกันครับกดไปที่ Contact ไปที่ Contact นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Standard ไปยิลิครับกดเข้าไป มาตัวนี้นะครับ เข้ามาตัวนี้ให้เลือกที่ Filter ครับ กดเข้าไป Filter นะครับ แล้วก็ให้เลือกที่ club team ครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกที่ทวีปยุโรป โอเคนะครับ กดเข้ามาแล้วให้เลือกที่ อาลีกตุรกีครับนี่ครับลีกตุรกีนะครับลีกที่ สิบสี่ กดเข้าไป แล้วก็ให้หาที่สโมสร เฟเนเบเช่ครับ กด done ไป แล้วก็มาเลือกที่ position ครับ position ตรงนี้ให้เลือกที่ ตำแหน่ง LWF ครับ เมื่อเลือกแล้วก็กด done ไป กด done ไปอีกครั้งหนึ่งครับ เราก็จะเห็นนักเตะที่เรากำลังตามหาครับ และอันเคนครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน จี พี ครับ บอกเลยว่าสุดจัดแน่นอน ไปดูสรรพคุณของลั่นเคนครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับ อายุตอนนี้นะครับ ก็คืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถนัดเท้าขวาครับ ดูครับ play style ก็จะเป็น roaming flank ครับ สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งมากๆครับ ปีกขวาซ้ายสูงต่ำ เล่นได้หมดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งหน้าต่ำก็เล่นได้ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกก็เล่นได้ครับ บอกแล้วว่านักเตะคนนี้ อ่าเป็นอะไรชั้นดีแน่นอนครับ โอเค ไปดูค่าพลังคร่าวๆครับ overall rating อยู่ที่ อ่าเจ็ดสิบหก นะครับ อันนี้ค่าพลังเริ่มต้นครับ ครับ จุดเด่นก็จะอยู่ที่ speed ครับตัวอันนี้ค่าพลังเริ่มต้นนะครับ speed อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด speed ต้นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด Kicking Power อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ balance อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ stamina อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ครับ การใช้เท้า ข้างที่ไม่ถนัดอยู่ในเกณฑ์สามเต็มสี่ถือว่า ดีเลยนะครับ ใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดถือว่าโอเคเลย ไปดู skill ครับ skill สวยๆแล้วครับ ก็จะมี skill สับขาหลอกครับ skill สเฟนครับ มี double touch ด้วยครับ มีโรนโด chop หรือ chop turn ครับ High behind and turn Scott move sole control นะครับ แล้วก็มี skill ยืนครับ long range shooting first time shot มี skill เลือกฟาวครับ gamesmanship แล้วก็มี skill fighting spirit ด้วยนะครับ สวยๆเลยครับ นักเตะคนนี้ โอเค ถ้าใครอยากได้ก็กดซาไปราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน จี พี ครับ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ปีกซ้ายคน ที่ เล่น full เพชรในตมอยู่ถ้าใครเบื่อพวก epic อยู่นี้ ส่วนมากจะหานี่แหละครับ ปีกซ้ายที่คนต้องการมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นสาย speed ด้วยเล่นหลายตำแหน่งด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับไลอันเคนครับ โอเค อ่า เดี๋ยวจะแนะนำแนวทางการอัพนะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครที่ขาดแคลนการ์ดอัพเลเวลอันนี้ผมจะแนะนำทุกคลิปเลยที่ผมแนะนำในที่แนะนำนักเตะเพชรตมนะครับ ถ้าหากใครขาดแคลนการ์ดอัพเลเวลเพิ่ง เปิดสร้าง ไอ ดี ใหม่นะครับ ขาด การ์ดอัพเลเวลก็แนะนำวิธีนี้นะครับ ผมได้ทำคลิป สอนวิธีการปั๊มเลเวลนักเตะอยู่ในโหมด My League นะครับ ผมก็ได้ทำแบบละเอียดเลย สามารถเข้าไปดูวิธีการได้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือการโอนเวล อันนี้สำหรับสายที่ขาดแคลนการ์ด training program หรือการอัพเลเวลนะครับ ก็กดไปที่ Legacy Transfer ครับ ก็คือเอานักเตะที่หมดสัญญามาโอนเวลให้นักเตะเพชรในตมของเรานะครับ นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาอันนี้ก็แล้วกันเบโดซิวาครับ แหมก็กด confirm ไปครับ เลเวลก็กดไปก็เสีย จี พี ไม่เยอะครับ กด transfer ไปครับ ดีกว่าเราจะไปหาการ์ดอัพเลเวลนะครับ ถ้าไม่เต็มก็ไปอัพต่อเองครับ มันก็จะไม่เปลืองการ์ดอัพเลเวลนั่นเอง เมื่อทำ เลเวลเต็มแล้วนะครับ ก็จะได้แต้ม Promotion Point มา หกสิบสอง แต้มครับ โอเค เราไปจะไปดูค่าพลังคร่าวๆของไลอันเคนครับ กด auto ไป อันนี้ผมได้ทดลองอัพมาแล้วนะครับ ผมลอง อัพแบบหลายๆแบบ ผมว่าวิธีนี้ ดีสุดครับก็คือกด auto ไป แนะนำครับ shooting สี่ ครับ passing สี่ ครับ dribbling สิบสอง dexterity สิบ แล้วก็อารุสตัตตัวนี้นะครับ lower body strength นะครับ แนะนำให้เป็น แปด นะครับค่าพลังคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับถ้า auto ผมลองลด passing ไปแล้วมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด proceed ไป confirm ไป ไปดูนะครับว่าค่าพลังเคนจะเป็นยังไงเมื่อรวม boost และเคนนะครับ เมื่อรวม boost นะครับ ดูค่าพลังครับ overall rating อยู่ที่ เก้าสิบสอง หามาดูค่าพลังไส้ในครับ attacking awareness นะครับ อันนี้รวม boost แล้ว เจ็ดสิบหก ครับ ball control dribbling tight possession ครับ แปดสิบสาม แปดสิบแปด แปดสิบสาม low pass lofted pass ครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบ อันนี้ถือว่ากลางๆนะครับ finishing อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ ลูกฟรีคิกนะครับ เจ็ดสิบ ลูก curl อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ นี่ครับ จุดเด่นของเขาก็คือ speed ครับ speed อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ Kicking Power ถือว่าโอเคครับ แปดสิบสี่ balance อยู่ที่ แปดสิบหก แล้วก็ stamina อยู่ที่ แปดสิบสาม อันนี้รวม boost โค้ดนะ ก็เลยได้ แปดสิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ค่าพลังถือว่าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง สอง ค่าพลังถือว่า control ได้ง่ายนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับนักเตะปีกซ้ายที่ทุกคนหลายๆ คนกำลังตามหาอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำอีกหลายๆคนนะครับ ถ้าใครอยากได้ตำแหน่งไหนตัวอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน โอเคนะครับสคริปต์นี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นโมบายด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ